ผู้ชม โบบากันไปนะครับผมท่านผู้ชม โอ้โหล้างกระดาษบางทีคนดู โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมใหม่ pg อีกเช่นเคยนะครับผมมาดูนะวันนี้จะได้กำไรกันหรือเปล่านะครับผมท่านผู้ชมก็ไปลุยกันนะครับผมมาดูมา200อีกแล้วนะครับวันนี้นะฮะก็ขอจัดกันหน่อยละกันนะครับผมท่านผู้ชม มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมท่านผู้ชม เอาแล้วนะฮะเปิดแรก3บาท.90 ตังค์นะครับผมชิวๆไปว่า มาโบบากันไปนะครับผม 3.45 นะฮะ แล้วยังไงท่านผู้ชมโอ้โห สวยจัด สวยจัดท่านผู้ชม scatter เข้านะครับผมไอเราก็เพิ่งเห็นสภาพนะครับผม หวานเจี๊ยบโมเยลนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผม ฮอนโหนตึงๆกันไปนะครับผมบึ้มบับสัมเบกันไปนะครับผมมาดู <laughs> โอ้โห ขอสวยๆแล้วกันนะครับผมมาดูทุกท่านนะฮะ ยังไง free game จะโหดสักแค่ไหนครับนี่ท่านผู้ชม โบบากันไปนะครับผมบึ้มบับซัมเบ้นะครับผมมาดู แล้วยังไง มา 1.20 สตางค์นะครับผมท่านผู้ชม มา234 บาทนะครับผมมาดู สวยๆกันเลยทีเดียวนะครับผม super mega win นะครับผม300 บาทนะครับเพิ่มมาดู โคตรโหดโคตรปังโคตรอันตรายนะครับผมท่านผู้ชม แต่ว่า free game เพิ่งจ่ายมาแค่400นี่เด็กคนดู ถึง500หรือเปล่านะครับผม มา500ผมต้องมาแล้วแหละนะครับผมท่านผู้ชม big win กันไปนะครับผมนะฮะ2นาทีกำไรโบ๊ะบ้าจัด 397 บาทนะครับผมสำหรับฟรีเกมนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปผมนะครับผมก็ฝากกระทืบไลค์ให้ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับผมท่านผู้ชม โบบากันไปนะครับผมท่านผู้ชม โอ้โหล้างกระดาษบางทีคนดู ชิวจัดเบส30นะครับผมมาดูโคตรเวอร์โคตรโหดโคตรปังโคตรอันตรายนะครับผมท่านผู้ชม สุดจริงนะครับผม 2,400 นะครับผมมาดูนะฮะ เย็ดแค่ไม่ผิดหวังจริงเบส30 <laughs> วัดดวง เอาละครับผมวายสีแดงนะฮะไม่มีนะครับผมมาดู ไปกันต่อแล้วกันนะครับผมกำไรแน่นๆวันนี้ มาต่อสักนิดนึงนะครับผมดูเพราะว่ากำไรได้แล้วนะวันนี้ก็น่าจะเลิกแล้วแหละนะครับผมดู มาขอรอบสุดท้ายสวยๆไป รอบสุดท้ายขอสวยๆไปสวยเพื่อนสวย234 บาทนะครับผมเคด้วยต่อนะฮะท่านผู้ชม โบบากันไปนะ2,800เน้นๆอีกแล้วครับผมมาดูโอ้โหแล้วมันสวยจ้าดเนี่ยผมสวยจ้าด ยังไงอย่าบอกว่าฟรีเกมจะเข้าอ่ะ เอาดี โอ้โหฟรีเกมมานี่ ได้ยาวๆเลยนะ ได้ยาวๆเลยนะคนดู มีไหม โอ้โหไม่มีเนี่ยครับผมก็เอาเป็นว่าโอเคแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็ได้กำไรมา 7,000 เลยนะครับผมดูก็โคตรคุ้มนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็ฝากกระทืบไลค์ให้ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ